สวัสดีผมเพื่อนสมาชิกนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้อยู่สวนนะครับ แต่งกิ่งบักม่วงนะฮะมื้อนี้ขามาฟังทั้ง อ่าแปลงใหญ่นะครับเป็นแปลงแก้วสลับกับ อ่าน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ฟังคลิป ก่อนหน้านี้ที่ไทยเพื่อนสมาชิกเบิ่งอ่าเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่โชว์กันนั่นก็สามฤดูนะฮะก็เลยขามาฟังทั้งนี้นะครับ นี่เป็นแปลงน้ำดอกไม้สลับกับแก้วกับเขียวเสวยนะฮะ ตอนแรกปลูกนะฮะทรงทางก็เลย เอามาปลูกแซมไว้นะครับอายุประมาณสัก เจ็ดปีเนาะครับ นะเหมือนเดิมครับแต่งกิ่งบักม่วงฮะช่วงนี้ ถ่ายเพื่อนสมาชิกเบิ่งนะบางที่บ่ได้เห็นออกตลาดเนาะ นะ มีจะมา อ่าให้เพื่อนสมาชิกนะครับเบิ่งอีก กิจกรรมหนึ่งนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ พอมีเวลาว่างก็จะได้เฮ็ดนะครับเป็น อ่าไม้นะครับเป็นไม้แกะสลักนะครับ ไม้แกะสลักนะฮะ อันนี้เป็น อ่าพิฆเนศนะครับพิฆเนศแล้วก็เป็น พญาครุฑนะครับเดี๋ยวมันจะได้ลงสีนะครับเพราะว่า ติดออเดอร์เพิ่นไว้นะครับก็เลยต้องรีบส่งลูกค้าจักหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ที่ขนาด เจ็ดคูณแปดนิ้วนะครับ เขามีทั้งขนาด หาคูณหกนิ้วนะฮะแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับ เพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้นะครับมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะครับเป็น แกะจากไม้ซักแล้วก็ ไม้ประดู่แล้วก็ไม้แดงนะครับแล้วแต่ ลูกค้านะครับไม้มะค่าก็มีแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ไม้หยังนะครับ มื้อนี้จะมา ทาสีนะครับ เมื่อกี้แต่งกิ่งกับส่งแดดๆอยู่นะครับ ย่ามเอาสีเอาสแลกมาแล้วก็ บดไปแล้วเนาะ มีห้อย โป้ไว้นะเดี๋ยวจะได้ทาสี ทาชแลกนะครับเคลือบเงาแล้วก็ บริเวณตรง อ่า สร้อยนะฮะตรงพวกสังวานเอียงชฎาต่างๆก็จะได้ลงเป็นสีทองเนาะ เพื่อ อ่าให้ อ่าดูเด่นขึ้นมานะครับ นี่อันนี้ก็เป็น องค์พิฆเนศนะครับขนาดก็อยู่ประมาณความสูงประมาณเก้านิ้วนะครับความสูงนะจากนี้นะ ถ้ารวมฐานก็ประมาณ เกือบฟุตหนึ่งนะฮะเกือบสิบสองนิ้วนะครับ นะเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ ทักแชทมาได้นะครับ มีทั้ง พิฆเนศแล้วก็ ครุฑนะฮะตอนนี้นะแล้วก็จะมีป้ายบ้านเลขที่นะครับเป็นพวกพาดบูดแกะนะฮะเดี๋ยวจังใดก็จะได้อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะทาเชลกนะว่าสีจะขึ้นมาอีกจังหน่อยบ่ นะอันนี้เป็นไม้ไม้สักนะฮะท่านในท่าอย่างเนี้ย นี่นะ อันนี้เคลือบแล้วนะเคลือบเชลกแล้วนะสองรอบนะ เหลือด้านหลังนะท่านได้เคลือบ นะเพื่อนสมาชิกที่เอาไปก็สามารถนะให้ครูบาอาจารย์นะเจิมนะปลุกเสกได้นะครับ ข้างหลังนะจริงๆมีฐานข้างล่างนะครับสำหรับ พระพิฆเนศแล้วก็ครุฑนะครับ นะหลังจากที่ลง ชะแลกนะครับไปรอบแรกเมื่อกี้นะสีเริ่มเด่นขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็น ไม้เดิมเขาเลยนะครับสีตรงดำๆก็คือสีของไม้เขาเลยนะครับ อันนี้ผม ทาแต่ด้านหลังเนี่ยเพราะว่าด้านหน้าทาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะหาสีทองนะครับมาแปะตรงพวก เครื่องทรงต่างๆนะครับ นะประมาณ เจ็ดคูณแปดนิ้วนะครับบรวมฐานนะครับ ไทยเพื่อนสมาชิกเบิ้งนะครับเพราะว่านอกเหนือจากม่วงแล้วก็ว่างๆก็ได้เฮ็ด อันนี้แหละเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ ในเรื่องของ ไม้แกะสลักก็ดีนะครับช้อนเงินช้อนทองก็ดี หรือว่าจะเป็นการทำหมกม่วงนอกหรือว่าในฤดูนะฮะจะฝากนะฮะกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะผมตามช่อง YouTube นะ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเอาไป ลองขายลองโพสนะก็ทักมาได้นะผม จังใดก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรได้ผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวเอาไปตากไว้อีกจังน้อยนะเดี๋ยว เสร็จจังใดเดี๋ยวจะอัพให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับผมถ้าบ่ได้ส่งลูกค้าก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ